เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะคะ ธกสขยายเวลาสินเชื่อช่วยเกษตรกรรายละ หนึ่งหมื่น บาทไม่ต้องใช้หลักค้ำประกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ธกสขยายระยะเวลาขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเพิ่มสภาพคล่องและป้องกันการก่อหนี้นอกระบบ ให้กับเกษตรกรรายย่อยและลูกจ้างภาคการเกษตร รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโดยไม่ต้องใช้หลักประกัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน ส่งชำระคืนภายใน สาม ปี ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง หก เดือนแรกนะคะ ลงทะเบียนสินเชื่อสู้ภัยโควิดได้ง่ายๆผ่านช่องทาง ไลน์ ไลน์ at บี เอ เอ ซี Family นะคะ ในส่วนของรายละเอียดจะใส่ลิงก์และรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปนะคะ แจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง ห้าห้าห้า ศูนย์ห้าห้าห้า ธกส.ร่วมใจสู้ภัยโควิดเคียงข้างคนไทยกับสินเชื่อสู้ภัยโควิดรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ